ข้อดีอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับ คือเวลาเรา จะเปลี่ยนไส้กรองอากาศหรือจะเอามาเคาะเคาะฝุ่นเนี่ย เราไม่ต้องรื้อถังอย่างตัวเก่าที่เป็นไทเกอร์เนี่ยเราต้องรื้อทั้งหมดนี่เลย ยิ่งก็ติดพวก crash bar พวกนี้ยิ่งวุ่นวายใหญ่รื้อแล้วก็ยกถังน้ำมันออกมา ส่วนคันนี้เนี่ย น็อตสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ดึงตัวนี้ขึ้น ดึงขึ้นมาเลย เนี่ย หลังจากนั้นก็ดึงไส้กรองอากาศอยู่ตรงนี้เนี่ย ด้านหน้าก็จะมีช่องตรงเนี้ย ไส้กรองดึงขึ้นมาเลย นี่ ไอ้นี่สายท่อเนี่ย ออกมาละ ใช่ครับดึงขึ้นมาง่ายๆแบบนี้ เพราะว่าบางทีเวลาเราใช้ไป พวกกรองอากาศมันควรจะเป็นอะไรที่ถอดออกมาดูแลง่ายง่าย ไม่ต้องไปเข้าศูนย์อะไร